สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพาทุกท่านมารับชม Honda Mira นะคะ มิร่าน้อยนะคะ L80 นะคะ เครื่องเดิมๆค่ะ แต่งสวยนะคะ คันนี้นะคะทุกท่านสวยๆเลย เครื่องเดิม 850cc นะคะ ขับสนุกประหยัดมากๆเลยค่ะ คอนโซลตัวใหม่นะคะ ยกชุดเลยพวงมาลัย โมโม่ตัวแท้นะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะทุกท่าน ราคาอยู่ที่ 69,000 บาทนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะทุกท่าน ไมล์ขาวค่ะ ลายไม้สวยๆนะคะ กระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงได้สะดวกค่ะ วิทยุจอ 2 ดินค่ะ ดูหนังฟังเพลงได้นะคะ พร้อมกับกล้องหลังนะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะ ระบบแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ล้อแต่งตรงรุ่นนะคะ ขอบ 13 นะคะ ดอกยางยังสวยใช้งานกันไปอีกยาวๆนะคะ ภายในก็สวยตามรูปเลยนะคะทุกท่านสวยมากค่ะ สวย ช่วงล่างก็ดีนะคะ เป็นรถที่ สวยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ 69,000 บาทนะคะคันเล็กๆประหยัดน้ำมันนะคะคล่องตัวด้วยมีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะทุกท่าน ภาษีก็ไม่ขาดค่ะ ปี 65 เลยนะคะ ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ มิร่าน้อย L80 นะคะ เครื่องเดิมๆแต่งสวยเลยนะคะทุกท่าน สนใจดูรถได้ที่หินเขางู อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ 69,000 บาทนะคะ มิร่าน้อยมีเอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดค่ะ เบอร์ติดต่อเจ้าของนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจไปดูรถทดลองขับนัดดูกับเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินแนะนำให้ไปดูรถด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้มัดจำนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า แอดมินจะหารถสวยๆมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันใหม่ในทุกวันเลยนะคะ กดติดตามไว้นะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ